Florian Wirtz ย้ายร่วมทีมลิเวอร์พูล ค่าตัวสถิติสโมสร ชูจุดแข็ง ซื้อตอนที่แข็งแกร่ง Florian Wirtz เพลย์เมกเกอร์ดาวรุ่งทีมชาติเยอรมนี ย้ายจากไบเออร์ เลเวอร์คูเซ่นร่วมทีมลิเวอร์พูล Liverpool FC อย่างเป็นทางการ ด้วยค่าตัวที่อาจสูงถึง 116 ล้านปอนด์กลายเป็นดีลทำลายสถิติสโมสร และหนึ่งในดีลที่น่าจับตามากที่สุดในตลาดนักเตะฤดูร้อนปีนี้ การเสริมทัพครั้งนี้ตอกย้ำกลยุทธ์ของลิเวอร์พูลที่ซื้อจากจุดแข็ง ไม่ใช่เพราะทีมมีปัญหา แต่เพื่อเพิ่มคุณภาพให้แกร่งยิ่งขึ้น แม้เพื่อนร่วมลีกจะต้องมองหาดีลที่คุ้มค่า แต่ลิเวอร์พูลสามารถโฟกัสที่คุณภาพสูงสุด Wirtz จากนักเตะยอดเยี่ยมบุนเดสลีกา สู่หัวใจใหม่ของลิเวอร์พูล อายุเพียง 22 ปี แต่ผ่านการลงเล่นให้เลเวอร์คูเซ่นกว่า 190 นัด ติดทีมชาติเยอรมนี 31 นัด และเป็นตัวหลักในทีมชุดแชมป์บุนเดสลีกาไร้พ่ายสไตล์การเล่นฉลาด ครีเอทีฟ มีวิสัยทัศน์ และสร้างสรรค์เกมได้ทั้งตรงกลางและริมเส้น มีความเป็นผู้นำในสนามแม้อายุยังน้อย เป็นหัวใจเกมรุกของทีมได้ทันที เหตุผลที่ดีนี้สมเหตุสมผลสำหรับลิเวอร์พูล แม้ค่าตัว Wirtz จะสูงถึง 116 ล้านปอนด์ แต่ถือเป็นการลงทุนกับนักเตะที่พร้อมใช้งานทันที ไม่ใช่ความเสี่ยงที่ต้องรอเวลา